อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งวงดนตรีคุณภาพนะคะ
ครับ
มาเป็นแขกรับเชิญของเรา แนวเพลงของเขาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าเอกลักษณ์มาก
อืม
ค่ะ
ๆกับวง ETC ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
สวัสัดีครับ
บ
และวันนี้เขาเรียกได้ว่าสมการรอคอยพี่ๆจะมีคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพูดถึงการกลับมาครั้งนี้นิดนึงในการที่จะแบบมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่
ก็คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ครับ มีชื่อว่า Sing Corporation Present ETC It's Been a While Concert
อ่า
ก็คือคิดถึงไม่หายครับ It's been a while คิดถึงไม่หายคอนเสิร์ต
อ๋อ
พูดไม่ครบอีก
อ๋ออ๋อ
นี่ฮะชื่ออยู่ตรงนั้นนะ
คอนเสิร์ตพี่ไหมคะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตพี่เองครับ
อ๋อ
แต่คอนเสิร์ตสมัยนี้ชื่อมันยาวจริง
ทำไมต้องชื่อยาวอะคะพี่
จ้ะ
ๆมันยาวทุกคอนเสิร์ตครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
It's been a while เนี่ยคือแบบคิดถึงไม่หาย เราจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่แล้วคือคอนเสิร์ต
กี่ปีมาแล้วพี่
โอ้หลายปีมากครับ
ใช่
เอา
ปี
หลายปีมาก
ไวที่ว่านี่คือ
7ปีใช่
7 ปี
โอ้โห
7 ปี 7 ปี
7 ปี
โอ
ครับ คือ 7 ปีที่แล้วที่เราจัดนี่ตอนนั้น
้
ตอนยุคนี้คอนเสิร์ตมันจะมีจอ LED ถมเวทีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ยุคที่เราจัดตอนนั้นมันยังไม่มีเลยครับ
ครับ
เป็นขึงผ้า
เป็น
ขนาดนั้นเลย
ขึงผ้า
ฮะ
ไม่ใช่ลิเก
ขึงผ้าติดปิดติดโฟมครับ
เกินไปเหรอ เออหรือเปล่า ตั้งแต่ยุคนั้นรีมายว่าตั้งแต่ยุคนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ก็เลยแบบคิดถึงไม่หายก็เหมือนแบบเราคิดถึงการจัดคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยแล้วก็เลยได้ฤกษ์ครับ แล้วก็ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ETC เดินทางกันมาครบ 20 ปีพอดีปีนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อ พี่แล้วพี่20 ปีอ่ะเพลงพี่ไม่ยาวข้ามวันเลยเหรอคะที่ผมจะฟังเพลงอ่ะ
เราก็พยายามแบบจะ เลือกเพลงที่ให้มันเต็มอิ่มที่สุดภายใน
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ 30 เพลงอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
30เพลงนี่ก็ยาวอยู่นะ
ใช่ใช่ ก็เลือกมาตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดปัจจุบันเนี่ยครับ
ค่ะ
พี่หนึ่งมี guest หรือยังคะบนเวทีขอเสนอคนนี้ค่ะ
เอาไปลบ
วันนี้มาฟรีด้วยนะ
เอาไปลบเลย
อินนะ
อันนี้ก็
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
เพราะมาก
อันนี้มาได้อยู่ครับ มาได้อยู่
มาเป็นอะไร
เออ
มาเป็น part แบบ
อะไรคะ
คุณร้องเสียง
เสียงหลบ
<laughs> คุณร้องเสียงเพี้ยน
ผู้ใหญ่บ้าน
แต่จริง ๆเขาร้องเพราะขึ้นนะ
อ่
ร้อง
ลองบอกขึ้นนะ
า
เอาพูดจริงๆเอาพูดความจริงกัน
เพราะขึ้น นุ้ยมาผมต้องเชิญมาอยู่แล้วครับ ผมให้บัตรฟรีนุ้ยอยู่แล้ว
ฮะ เฮ้ยบ้านหนูต้องอุดหนุนพี่พี่มิ้นกับพี่โอเล่มาทำอะไรคะ
นี่ conduct อะ นี่เขาเป็นแบบผู้บริหารเขามายืนดูงานลูกน้องทำงาน
อ๋อ
มาคุมมาคุม
ใช่
เอาไม่ได้เอาไข่มาเหรอ
โอ้
ไม่ได้เอาใครมาด้วย
ไม่ไข่ก็พี่เขย่าไข่ไหมเหรอ
ไม่สร้างจังหวะแต่ใดๆแล้วก็คือว่าฝากคอนเสิร์ตนี้เลยดีกว่า
ครับผมก็คอนเสิร์ตนี้วันที่
พี่หนึ่ง
31 สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ
ขายบัตรวันที่ 30 ครับ
อ่าฮะ
วันที่ 29 พิเศษ
แต่ถ้าเกิดสมมตินุ้ยมีบัตร UOB ล่ะ
UOB ไปลงทะเบียนก่อนตั้งแต่วันที่ 25 แล้ววันที่ 29 ครับ
อ๋อ
29 จะจองได้ก่อน
ครับ
29 9 เดือนเนี้ย
เดือนมิถุนา
มิ ถุนาครับ
คือสำหรับรอบ Presale ก็คือบัตร UOB Presale ก็คือ
วันที่ 29 ครับ
วันที่ 29 มิถุนายนนั่นเองนะคะส่วนรอบสำหรับประชาชนทั่วไป
30 ครับ
30 มิถุนายนไปกดจองบัตรให้ได้เปิดจองบัตรตั้งแต่
ใช่แล้ว
10 โมงเช้าแล้ว
ครับผม
จองบัตรที่ไหนคะ
จองบัตรที่ The Concert ครับ แอปพลิเคชัน The Concert หรือว่า
ค่ะ
www.theconcert ครับ
ค่ะ แล้วคอนเสิร์ตพี่จัดที่ไหนคะ
ค่ะ
จัดที่ UOB Live ครับ ที่ M Sphere ครับ
ค่ะ ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้
อ๋อ
Guest Girls
พิเศษเหรอฮะพิเศษเรียกได้ว่าคือวันนั้นอ่ะคอนเสิร์ตใหญ่เยอะมาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จริง
คอนเสิร์ตใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ
มันชนกัน
มันก็เลยแบบ มันเป็นวันคัดเลือกครับว่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะต้องมาอยู่ในงานแน่นอน
โอ้โห อ่า
ใช่
กดดันละ
กดดันเลย จะไปของใคร จะไปของใคร
แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นแฟนพันธุ์แท้ ETC เราต้องไม่ผิดหวังแน่ๆถ้าแบบนี้นะ
ใช่ครับ ก็คือแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็คงจะต้องติดตามเพลงเราตั้งแต่อัลบั้มแรกอะไรเงี้ย
จ้ะ
ใช่
ก็ ETC เรามีรายการ ETC ชวนมาแจมด้วย
ค่ะ
เราก็จะมี EP พิเศษที่จัดในวันนั้นด้วยครับ
อ่
ก็จะเป็น
วิ
guest ที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันนั้นครับ
า ค่ะ
ครับ
แต่คือการเปิดสเกลหูทองคำของคุณผู้ชมได้แน่ ๆ จากคอนเสิร์ตของ ETC แน่นอน
สเกลทองคำ
ได้ฟังแบบเพลงเพราะๆ แบบละมุนใจเต็มอิ่มแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไปจองบัตรกันได้ที่
The Concert ครับ theconcert.com ครับ
นะคะ
แอปพลิเคชัน The Concert
โอเคถ้าใครมีบัตร UOB จองตั้งแต่ 29 มิถุนายนไปลงทะเบียนก่อน
ครับ
25 มิถุนายน
ครับ
แล้วก็สำหรับรอบประชาชนทั่วไปก็คือ 30 มิถุนายนนะคะ จองบัตรแล้วก็ไปเจอกัน วันนี้ขอบคุณพี่ๆ ETC มาก ๆ ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ